นะมานะครับมาไม่ชอบใจเรื่องไอ้นี่นะที่แยกย้ายกันนะกับอีดากดำนี่แหละนะครับมันไปพูดเรื่องไอ้ซอไปโกหกกับพวกมึงอ่ะนะครับไปโกหกพวกไอ้ FC นะครับ FC ลุงป้าเนี่ยไปโกหกป้ายิมเนี่ยว่าไอ้ซอมีจริงอ่ะเห็นไหมล่ะนะครับลุงมงคลไม่ใช่คนโกหกนะป้ายิมนะครับ FC ลุงป้าลุงมงคลไม่ชอบคนโกหกนะครับถ้าไปโกหกอย่างนั้นน่ะพวกนี้มันชอบลุงมงคลไม่รู้ว่าชอบนะครับทั้งที่ว่าลุงมงคลก็หลอกมาตั้งนานแล้วนะแต่ถ้ามันหลอกนานเกินไปลุงมงคลรับไม่ได้รับตัวเองไม่ได้ว่าโอ้โหนะครับเรื่องอย่างนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะเพื่อนๆลุงมงคลล่ะนะครับ แล้วเพื่อนๆลุงมงคลแล้วคนที่รู้จักลุงมงคลล่ะ นะครับเขาจะคิดว่ายังไงลุงมงคลเนี่ยตอแหลชิบหายนะครับเห็นไหมนะรู้ทั้งรู้อยู่ว่าเรื่องไอ้นี้มันไม่เป็นความจริงนะครับไอ้ซอนเนี่ย นะครับไปคุยให้ใครที่ไหนฟังไม่มีใครเชื่อหรอก นะครับ แล้วใครจะคบกับลุงมงคลล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเพื่อนเราไว้ก่อนนะครับเลือก FC ควายๆช่างแม่มันนะครับคนดีๆมีเยอะนะครับคนที่มาฟังเราเนี่ยนะครับนะครับ FC ลุงมงคลในที่แยกย้ายหนีมาด้วยกันคนดีๆทั้งนั้นรู้จักผิดรู้จักถูกนะครับไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครนะครับ ถ้าเขานะครับกำลังพิจารณาคดีอยู่ตอนนี้เขายังไม่ได้ตัดสินนะครับขั้นเด็ดขาดนี่นะนะครับนะเห็นไหมล่ะนะครับป้ายิ้มนะครับป้ายิ้มยังไม่รู้หรอกนะครับออกหมายจับก็ถือว่าเป็นนักโทษแล้วนะ ออกหมายจับก็ถือว่าเด็ดขาดแล้วป้ายิ้มนะออกหมายจับเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักโทษแล้วนะครับ ถือว่าเป็นนักโทษแล้วนะครับ อย่างโง่นะป้ายิ้มนะครับอย่างโง่นะครับอย่างโง่นะครับจำเลยก็เซ็นรับทราบไปแล้วนะจำเลยนะครับวันนั้นจำเลยเซ็นเป็นนักโทษไปแล้วนะครับเซ็นไปแล้วนะครับ เห็นไหมเซ็นแล้วก็ใส่กุญแจมือไปแล้วนะนักโทษนะครับยอมรับแล้วนะครับยอมรับแล้วว่าฆ่าน้องชมพู่จริงอุ้มน้องชมพู่จริง นะครับ ยอมรับไปแล้วนะครับเซ็นรับไปแล้ว นะแล้วนะครับจะขอนะครับต่อสู้ในคดีความเข้าใจไหมป้ายิมนะครับจำเลยขอต่อสู้ในชั้นคดีความจะจ้างทนายมาประกันตัวออกมาสู้นะครับแต่เขายอมรับไปแล้วนะครับยอมรับว่ากระทำจริงนะครับ นะครับยอมรับว่ากระทำจริงเพราะหลักฐานมันอยู่ทนโทษอยู่ตรงนั้น นะครับหลักฐานอยู่ทนโทษอย่างนั้นนะป้ายิมจะไปเชื่อนะครับไอ้พวกนะไอ้อะไรนะครับไปเชื่อใครนะครับไปเชื่อไอ้มุนีเหรอนะครับมันขึ้นลงขึ้นศาลเป็นว่าเล่นนะครับเห็นไหมล่ะ ถ้าคนดีนะครับถ้าคนดีคนฉลาดมันจะโดนจับเหรอครับ นะครับเกษินีสิงห์เรื่องลงนั่งว่าเขาได้กี่บาทคะนะครับไม่ได้ให้ความรู้นะครับไม่ได้สักบาทเลยนะครับมาให้ความรู้นะครับเพื่ออยากจะให้ควายควายทั้งหลายนะครับ FC ของฝั่งควายควายนะครับตื่นนะครับนะอย่าไปเป็น FC ทุกวันเนี่ยนะครับ FC ควายควายนะเป็นปฏิปักษ์ต่อกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ นะครับเป็นปฏิปักษ์ต่อเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ เห็นไหมล่ะพวกคุณนะครับเห็นไหมล่ะไปเห็นโจรนะครับเป็นคนดีนะครับ ไปเห็นโจรเป็นคนดีกับเหมือนนะครับเห็นไหมล่ะก็ต้องไปดูดินะครับครูอะไรครูจอมทรัพย์นะครับบริจาคกันไปเท่าไหร่หมดเงินกันไปเท่าไหร่ นะครับเฉพาะสายนะครับคุณมาร์คพิทบูนะครับหมดไปเป็นล้านนะครับนะครับให้สายเดียวนะครับและสายอื่นยังไม่เกี่ยวนะครับสายพิทบูนะครับเป็นล้านนะ เนี่ยใช่หรือเราหูฝาดไปมั้งเรานะครับเห็นไหมล่ะ เนี่ยครับหมดเป็นล้านนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าคนร้ายนะครับ เห็นไหมล่ะ เห็นทีไปเชื่อไอ้พวกไอ้มุนีนะเราจะไม่เชื่อง่ายๆนะครับหลักฐานนะครับเขามอบนะครับเขาจะไปเปิดหลักฐานในชั้นศาลนะครับไม่ได้นะครับหลักฐานอะไรนะครับคุณจะเอาหลักฐานอะไรไปเปิด <coughs> นะครับถ้าคุณไม่ได้ทำผิดจริงถ้าคุณรู้ว่าใครทำผิดคุณก็ต้องไปแจ้งความแค่นั้นนะครับและให้พนักงานสืบสวนสอบสวนเข้าไปสอบสวน นะครับแค่นั้นเอง นะครับมันต้องผ่านกระบวนการสอบสวนชั้นต้น นะครับคุณอย่าคุณไปเชื่อไอ้มุทีว่าเดี๋ยวไปเปิดชั้นว่าคนนี้ทำผิดด้วยคนนั้นทำผิดด้วยนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับอย่างโง่นะครับอย่าให้บอกอย่าให้คนอื่นเขาว่าเป็นควายนะครับนะเห็นไหมเป็นควายซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เนี่ยนะครับวันนี้พูดเรื่องควายเป็นหลายหมื่นคำแล้วนะครับเนี่ยนะครับนะสองคนเนี่ยเป็นควายไปเยอะแล้วนะครับคัดสรรเหรอนะครับมิ่นหน้านะครับอักน้ำหมากนะครับเจริญวิทย์นะครับนะ ที่เราลุงวันนี้ทำไมควายเข้ามาเยอะจังไม่สองตัวสองสามตัวเอง